บรรดาผู้ที่กราบไหว้บูชาเจ้าแม่นางกวัก จำนวนไม่น้อย ได้พบกับโชคลาภ ความสุขและความร่ำรวย นอกจากอาชีพแม่ค้า แล้วก็ยังมีอาชีพอื่นๆที่ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิต เช่น อาชีพรับราชการ อย่างเช่นครูไหวใจดี ที่จะได้นำเสนอให้ท่านได้รับฟังต่อไปนี้ ครูไหวใจดี อาชีพรับราชการครู สอนหนังสือชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ส่วนสามีก็รับราชการครูเหมือนกัน แต่สอนคนละโรงเรียนกัน ครูไหวมีทายาทสองคน ซึ่งเรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนที่เธอสอนนั่นแหละ ครั้นลูกๆของเธอโตมา จึงได้ส่งไปเรียนหนังสือ ในจังหวัด ทั้งระดับ มัธยมจนกระทั่งถึงระดับปริญญา จบแล้ว มารับราชการครู ทั้งสองคน แล้วก็แยกย้ายกันไปอยู่ที่ต้นสังกัด นานๆจึงจะกลับมาเยี่ยม ที่บ้านสักครั้งหนึ่ง แต่แล้ววันหนึ่งมีชายสูงอายุคนหนึ่ง ซึ่งไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อน ได้พูดทักว่า เธอจะมีเคราะห์และจะถูกย้ายไปอยู่ที่อื่น ถ้าหากจะให้ดีควรจะหาวัตถุมงคลมาบูชา และ แนะนำให้นาง ให้ครูไหว หานางกวักหรือเจ้าแม่นางกวักจากวัดที่เชื่อถือได้มาบูชา แต่เนื่องจากครูไหวใจดีไม่เชื่อคำทำนายทายทัก และเห็นเป็นสิ่งไร้สาระ ยังนึกโกรธชายคนนั้นด้วยที่พูดจา ไม่เป็นสิริมงคล ต่อมาครูไหวก็มีเคราะห์จริงๆได้เดินพลัดตกจากบันได แขนซ้ายหัก ต้องเข้าเผือกนานหลายเดือนกว่าจะหาย และนอกจากนี้ยังได้ข่าวว่าสามีแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยที่อื่นอีก ทำให้ครูไหวกลุ้มใจมากถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ ไหนจะเจ็บตัวแขนหัก ไหนจะเรื่องสามีไปมีเมียน้อย และไม่รู้ว่าอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นอีก สมองณเวลานั้นสับสนไปหมด ไม่นึกว่าชีวิตที่เคยราบรื่น จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ เป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆ หลังจากเธอหายเป็นปกติดีแล้ว ครูไหวสอนหนังสือได้สองปีเศษๆ ก็มีคำสั่ง เป็นหนังสือให้ครูไหวย้ายไปประจำอีกโรงเรียนหนึ่งที่ต่างจังหวัด ซึ่งอยู่ห่างไกลไปราวๆห้าสิบกิโลเมตร ครูไหวถึงกับสลดหดหู่ท้อแท้ใจ ที่ทำงานมาไม่เคยทรยศต่อต้นสังกัด ทำงานเต็มที่ไม่ได้หยุดเลย ทำให้เธอคิดอยากจะลาออกเหมือนกัน ที่มาเจอคำสั่งย้ายไปสอนหนังสือที่โรงเรียนอื่น จนมาฉุกคิดถึงคำทำนายของลุงคนนั้น ที่ทักเอาไว้เป็นความจริง มันช่างตรงกับคำทำนายของแกเป๊ะเลย และยังจำคำพูดของแกได้ว่าให้ไปหาองค์เจ้าแม่นางกวักมาบูชาแล้วชีวิตจะดีขึ้น ครูไหวไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์และไม่หลงงมงายกับเรื่องเหล่านี้ แต่ตอนนี้กลับต้องเชื่อและรีบไปหาตามวัดที่มีหลวงพ่อน่าเลื่อมใส เพื่อจะขอเช่านางกวักไปบูชา แต่น่าเสียดายไม่มีวัดไหนมีนางกวักให้บูชาสักองค์เลย และก็ใกล้ที่ผู้เล่าจะต้องรายงานตัวต่อผู้อำนวยการต้นสังกัดโรงเรียนที่จะไปสอนใหม่แล้ว ทำให้เธอเกิดความสับสนอลหม่านไปหมด ส่วนสามีก็ไปไปมามา พอถามเรื่องที่หายหน้าหายตาไปไหน ก็ทำให้ต้องทะเลาะกัน จนสามีหนีหายไปหลายวันถึงจะกลับมาบ้าน ทั้งๆที่น่าจะมาช่วยกันวางแผนอนาคต เพราะครูไหวเองต้องย้ายไปสอนหนังสือที่โรงเรียนอื่น แต่กลับหนีเอาตัวรอดไป มันน่าน้อยใจจริงๆ เธอพูดตัดพ้อเรื่องชีวิตของตัวเอง วันหนึ่ง เธอได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนสมัยที่เรียนหนังสือมาด้วยกัน แต่ไปแล้วไม่พบ เธอจึงได้แวะไปที่วัด เพื่อจะไปนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบ จะได้ไม่คลุ้มคลั่ง และก็ทำให้เธอได้พบกับหลวงพี่รูปหนึ่ง ซึ่งสักยันต์เต็มตัว ตอนแรกเธอยังรู้สึกกลัวๆท่าน แต่พอได้พูดคุยกันแล้ว ท่านกลับใจดีมีเมตตา เข้าใจและเห็นอกเห็นใจที่เธอต้องตกระกำลำบาก ต้องมาเจอวิบากกรรมเหล่านี้ ครูไหวจึงลองเอ่ยปากถามหลวงพี่รูปนั้นว่า หลวงพี่คะ ที่วัดไหนมีนางกวักให้เช่าบูชาบ้างคะ อ้าว โยม มีเรื่องอะไรดลใจให้สนใจเรื่องนางกวักหรือ มีลุงคนหนึ่งเจ้าค่ะ หลายปีมาแล้วได้ทักว่า ดิฉันจะมีโชคให้หานางกวักมาบูชาแล้วชีวิตจะดีขึ้นเจ้าค่ะ อ๋อ อย่างนั้นก็รีบขึ้นไปหาหลวงพ่อบนกุฏิได้เลยโยม หลวงพี่แนะนำให้ไปหาหลวงปู่บนกุฏิ ครูไหวไม่รอช้า รีบไปหาหลวงปู่ทันที เมื่อไปถึงเห็นหลวงปู่กำลังจะไปจำวัด พอดีได้เหลือบมาเห็นครูไหว ท่านจึงหยุดชะงักแล้วหันมาสนทนากับเธอ เมื่อรู้ความประสงค์ของครูไหวแล้ว หลวงปู่จึงได้ให้เธอรอข้างนอก ส่วนท่านจะเข้าไปเอานางกวักมาให้ พอพูดจบท่านก็เดินหายเข้าไปในห้องสักครู่ แล้วท่านก็กลับออกมาพร้อมนางกวักองค์หนึ่ง ท่านบอกว่านางกวักองค์นี้เป็นองค์สุดท้ายที่เหลืออยู่ นอกนั้นมีญาติโยมเช่าไปบูชาหมดแล้ว โยมโชคดีมากที่ได้นางกวักองค์นี้ไปบูชา พูดจบท่านวางนางกวักองค์นั้นลงบนพรม ครูไหวสอบถามเรื่องราคาค่าเช่าบูชา แต่หลวงปู่ท่านไม่เรียกร้องตามแต่จิตศรัทธาจะถวายให้กับวัด เธอจึงถวายปัจจัยให้หลวงปู่ไปจำนวนหนึ่ง ครูไหวหยิบองค์นางกวักที่วางอยู่บนพรมใส่กระเป๋าสะพายที่หิ้วติดตัวมาด้วย หลังจากนั้นหลวงปู่ได้จดคาถาบูชานางกวัก เพื่อให้เอาไปท่องบริกรรมกำกับด้วยถึงจะสำเร็จมรรคผลตามปรารถนา ครูไหวก้มกราบหลวงปู่แล้วจึงลากลับบ้าน จิตใจของเธอวันนั้นโปร่งใสเหมือนไม่มีทุกข์เลย ซึ่งเธอก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น พอกลับมาถึงบ้านก็รีบอาราธนาอัญเชิญองค์แม่นางกวักขึ้นหิ้งที่อยู่ในห้องโถง พร้อมกับจุดธูปบอกกล่าวให้ท่านช่วยแก้ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นณเวลานี้ ต่อมาเธอไปรายงานตัวกับผู้อำนวยการโรงเรียนที่ย้ายมาสอนใหม่ เพื่อรับหน้าที่จากผู้อำนวยการ ซึ่งผู้อำนวยการจะมอบงานการสอนอะไรบ้างให้แก่เธอ ก่อนที่จะแนะนำตัวให้นักเรียนทราบที่หน้าเสาธง และในวันนั้นครูไหวก็เริ่มสอนหนังสือเป็นวันแรกเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลามาทบทวนการเรียนการสอนใหม่ หลังจากที่เธอสอนหนังสือที่โรงเรียนแห่งนี้มาได้ปีเศษ ก็ได้มีคำสั่งจากต้นสังกัดให้เธอย้ายกลับไปสอนหนังสือที่โรงเรียนเดิม อย่างไม่น่าเชื่อ นี่แหละชีวิตข้าราชการที่ต้องคอยทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ตลอดเวลาที่ครูไหวบูชานางกวัก สามีที่เคยหายหน้าหายตาไปก็กลับมาอยู่บ้าน และไม่ไปไหนอีกเลยตั้งแต่วันนั้น ส่วนหน้าที่การงานของครูไหวก็ดีขึ้นตามลำดับ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพร้อมกับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น เธอยังนึกขอบใจเพื่อนคนนั้นด้วย <coughs> ที่วันนั้นไปหาแต่ไม่พบ จนทำให้เธอได้นางกวักจากหลวงปู่มาบูชา จึงทำให้ชีวิตของเธอและสามีกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง นางกวักนอกจากจะเป็นของดีมีพุทธคุณสำหรับค้าขาย และมีเมตตามหานิยมแล้ว ยังมีความศักดิ์สิทธิ์สามารถทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง จากทางมืดมาเป็นทางสว่างได้ ท่านใดมีองค์แม่นางกวักไว้บูชา ถือว่าท่านเป็นผู้มีโชคดีมีลาภก้อนใหญ่มหึมาอยู่กับตัว ขอให้บูชาด้วยความศรัทธาเลื่อมใส เมื่อนั้นท่านจะมีวาสนาพบกับสิ่งดีๆในชีวิต เช่นเดียวกับครูไหวใจดี